สวัสดีค่ะ Rosemary Homemade วันนี้พาออกมาดูมิลานนะคะ ดัวโมและแกลเลอรี่ ขอให้คุณผู้ชมรับชมเลยค่ะ จะเป็นดัวโมนะคะ สัญลักษณ์ของเมืองมิลานค่ะ อากาศก็สบายสบาย เดี๋ยวเราจะพาไปดู แกลเลอเรียนะคะ เป็นสถานที่ที่ ใครมาก็ต้องมาชมค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าใครได้มามิลาน จะต้องเข้ามาโซนนี้เลย ถ้าคุณผู้ชมได้มาเที่ยว ดัวโมมิลาน คุณผู้ชมจะเอาเท้าเหยียบตรงไข่แล้วก็หมุนนะ แล้วคุณจะอธิษฐานได้ทุกอย่างเลย ข้างหลังจะเป็น theater นะคะ วันนี้โชคดีมีคนมาเล่นดนตรีให้ดูด้วย วันนี้เราได้พาไปดูเมืองมิลานของเรานะคะ เราก็เลยอยากจะเสนอ Cotoletta ค่ะ เป็นจานเด็ดของคน มิลาโนค่ะ เราจะใช้เนื้อวัวเล็กนะคะ สไลด์ แล้วก็เป็นเนื้อไก่ เนื้อหมู แล้วเราจะมาคลุกกับไข่แล้วก็ขนมปังบด แล้วเราต้องทานคู่กับ มันฝรั่งอบนะคะ มันฝรั่งอบนี้เราก็จะทำแบบง่ายๆและอร่อย เชิญรับชมได้เลยค่ะ เราจะ เตรียมต้มมันฝรั่งก่อนนะคะ น้ำจากก๊อกค่ะ แล้วก็มันฝรั่งล้างให้สะอาด เพราะเราจะใช้ทั้งเปลือกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เขาเดือดเราถึงจะนับนาทีนะคะ เราจะเตรียมทำ คลุก Cotoletta นะคะ เราใช้ไข่3ฟองนะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็ตีค่ะ สูตรนี้เราจะทำกับเนื้อไก่ด้วยไม่มีปัญหา ส่วนขนมปังเราจะมาปรุงรสด้วยพริกไทยดำ แต่ว่าต้องหมักไก่ไว้หมักเนื้อไว้สัก5นาทีนะคะ เราจะ ตัดตรงมุมเขานะคะ ที่เขามี ผังผืด แล้วก็ ทุบให้เขา แบนๆ แล้วก็เอาลงมาชุบเลย เดี๋ยว5นาทีมาดูค่ะอันนี้เราใส่พริกไทยป่นลงไป หรือว่าจะใส่เกลือสักหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เพิ่มรสชาติ เรามาลงมือ คลุกกันเลยนะคะ จับขึ้นมา คลุกขนมปังบด กลับไปกลับมาแล้วก็กดนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลย ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเนื้อไก่เรา ก็จะใส่ลงไปเช่นกัน ส่วนเนื้อไก่เราก็หมัก อีก5นาทีนะคะคุณผู้ชม เพื่อความที่ไม่ให้เขามีคาวเราจะล้างเขาด้วยน้ำมะนาวนะคะก่อนจะเอามาทำมันก็จะเป็น กลิ่นสาบกลิ่นสางไก่ก็ออกไปค่ะ ทำแบบเดียวกันกับเนื้อวัวน้อยเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็พักไว้สักแป๊บนึงนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็ไปทอดกัน ไปทำมันฝรั่งอบกันนะคะ มันฝรั่งเราก็ต้มผ่านไปแล้วนะคะ 6 นาที มาแช่ในน้ำเย็นเลย กระเทียมเราใช้ทั้งเป็นอย่างนี้นะคะ 3 กลีบ แล้วก็น้ำมันมะกอกสัก 3 ช้อนโต๊ะ ผงปาปริก้า 1 ช้อนชา พริกไทยดำครึ่งช้อนชา เกลือป่น 1 ช้อนชา ผสมเข้าไปเลย และ ใบ Rosemary กับใบซาลเวียของเราเพิ่มความหอมนะคะ เราจะใส่ออริกาโนไป1หยิบมือค่ะ คลุกดูแล้วก็ชิมแล้วก็ ปรุงแต่งเพิ่มเติมได้ตามใจชอบเลยนะคะ สงสัยน้ำมันไม่พอต้องเติมสักหน่อย โอเค ส่วนเตาอบเราจะใช้ไฟ 200 นะคะ อบจนเขาเหลืองทองเลยค่ะ พอซอสเราปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็มาเอามันฝรั่งลงกันค่ะ หั่นตามใจชอบเลย เดี๋ยวเราจะหมักเขาไว้สัก5 นาทีค่ะ แล้วก็ไปอบ คุณผู้ชมเอาน้ำมันสำหรับทอดนะคะ ใช้กระทะแบนๆหน่อยแล้วก็ ทอดเขาเลย เนื้อไก่ค่ะ ใส่ได้2 ชิ้น ทอดจนกว่าเขาเหลืองเลยนะคะ โอเค มันฝรั่งเราก็พร้อมอบแล้วนะคะ ขอน้ำมันอีกหน่อยนึง เอาให้หมดเลยน้ำซอส เราจะอบสัก15 นาทีเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เนื้อไก่ก็จะสุกง่ายค่ะคุณผู้ชม กลับอีกหนึ่งรอบก็ เดี๋ยวตักขึ้นเลย ได้เหลืองประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม พักสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ต่อไปเป็นเนื้อวัวน้อยนะคะ ทอดเหมือนกันเลย Cotoletta ของเราก็ทอดมา เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ ถ้ามันเป็นฟองมันเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าเวลาเราทอดเราต้องใช้ไฟ เบาๆแล้วก็ทอดใจเย็นๆนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะวันนี้ มันฝรั่งของเรา มันฝรั่งอบของเราก็เสร็จสมบูรณ์เช่นกันค่ะ เรามาจัดจานกันเลยนะคะ เราอบไปประมาณ20 นาทีนะคะ เรามาจัดจานกันนะคะ Cotoletta ค่ะ เนื้อวัวน้อยและเนื้อไก่ หรือว่า คุณผู้ชมจะ เติมออยล์ด้วยก็ได้นะคะเป็น เผื่อใครที่ชอบทานชุ่มๆและรวมถึงมะนาวค่ะบีบทานได้เลย Cotoletta Milanese ของเราก็ จะเสิร์ฟพร้อมมันฝรั่งอบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งติดตามช่องของ Rosemary Homemade ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ